สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่า สุขุทุกคน สวัสดีสบายดีอยู่ดีไม่แห้งสุขุทุกคนพี่น้องเพราะว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ พอกันคือเก่ากับคนส่องป่ามื้อนี้ เดินป่าหาเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไปเด้อพี่น้องมื้อนี้รวมเดินทางกับยายเกดคือเก่า อีกมือสองมือสิไปหาเห็ดบดเห็ดขอนเห็ดล่มพี่น้อง มื้อนี้พักก่อนมาเลาะป่าธรรมชาติหาเห็ดดินล่องเบิงเถื่อหมานเถื่อฟุก อ้าวพี่น้องพอกันย่ามเช้าวันที่สองธันวาคมพี่น้องมื้อนี้ เลาะป่าธรรมชาติป่าเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไปล่ะพี่น้อง หาเบิงเห็ดข้าวแป้งเห็ดขาวดินพี่น้อง
ที่สามโมงเลย
ที่สองหรือที่สาม
ที่สาม
ที่สามเนาะโอ้จำวันวันที่ว่าไรพี่น้องเอ้ยวันที่สาม เมื่อวานที่สอง อ้าวพี่น้องลุ้นน้ำกันพี่น้อง กับการหาเห็ดดิน เห็ดดินหนาหนาวพี่น้องเอ้ยเห็ดดอกเห็ดดินหนาหนาวเห็ดข้าวแป้งนี่ล่ะ มากับยายเกดคือเก่าพี่น้องมานี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พอจุ่มหนึ่งพี่น้อง เป็นเห็ดขาวดินเด้อพี่น้องยังมีอยู่
เอ้ย
ออกใหม่สำหน้านั่น
เป็นตะมานอยู่ดอกมื้อนี้
จุ่มงามๆ อ่ะดูน้ำกันพี่น้อง
อีก ดอกนึง
สองสามมือผ่านมาเห็ดบดเห็ดขอนมือนี่เห็ดดิน นี่ดอกยางงามเลย
แข็งดีเนาะ
แข็งเห็ดหนาหนาวหวานนำ อีกดอกนึงพี่น้องจุ่มงามๆ
โอ้เป็นตะมานอยู่ตัวละ ปุ่น
อืมดอกงามๆ
โอ้ มีมีมีปุ่นทางปุ่นก็มี
หนาวยังออกอยู่เนาะเห็ดก็ได้ปุ่นดอกนึงพี่น้อง
ดีหลายดอกคือตัวละ
ยังดีอยู่บ่
ดีดี เฮ็ดหนาหนาวมันแข็งดีอยู่ดอก
อยู่ใต้ตองพี่น้องเอ้ยปุ่น
ดีโอ้มันหลายอยู่ตัวนี้
เอาอีกพี่น้องพึ่งเขาค่ำ
โอ้ยมันอยู่ดอกมื้อนี้ รอค่ำเลยเนาะ
อืม โอ้แปลกแห้งปีนี้
บ่เคยออกจังสีเด้อ
เห็ดพึ่งเขายังออกเสยอยู่พี่น้อง
สีมันเถาตัวนี้
จุ่มนี่แห้งงามพี่น้อง
ได้จังสีเบิดเต็มตาได้เนาะ
โอ้ยสุดยอดนี่ล่ะ ดอกนึงพี่น้อง อ่าจุ่มมากๆอีกจุ่มหนึงพี่น้อง อ๋อเป็นตาหมานอยู่พอเรื่อยอยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่ พอกันวันที่สามธันวาคมปีหกสามพี่น้อง ปลายฤดูปลายฤดูอีหลีแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็ยังอยู่เฮ็ดก็ได้ยังพอได้เก็บอยู่ อ้าวจุ่มน้อยๆอีกจุ่มหนึงพี่น้อง
งามเนาะ
งามงาม
สีส้มนึง
อีกจุ่มหนึง อ้าวเก็บแต่เฮ็ดละพี่น้องปีนี้ ดอกนึง พอเรื่อยๆพอเรื่อยๆอยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่ ส่วนมากสิเป็นเฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดข้าวดินนี่ล่ะ อ่าเก็บเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดข้าวดิน อีกอีกมือสองมือพี่น้องสิขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดขอนเฮ็ดบดเฮ็ดล่มนี่ล่ะ มื้อนี้เลาะป่าธรรมชาติหาเฮ็ดดินเฮ็ดร้อนลองเบิ่งก่อน กะมันอยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่ อีกดอกนึง
มาเป็นตาเดตาอยู่ประจักมื้อนี้
ฮึม หนึ่งหน่อยๆงามๆพี่น้อง อ๋อได้แกงแล้วล่ะพี่น้อง รอไปรอมารอว่าสั้นดน รออยู่สองหมพี่น้อง ผมเคยออกกันละเป็นเฮ็ดขาวดินเด้อพี่น้องเฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดข้าวดินนี่ล่ะ แกงหวานหวานเฮ็ดตัวนี้ มาพี่น้องลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆ สิหมานบ่เครื่องบ่ตายใจเกตบ่นี่ เอ้าพี่น้องตัวนี้เฮ็ดหลังเขียวพี่น้อง
บ่น่าเชื่อเนาะที่มาออกเดือนนี้
ยังมีอยู่
เออ
บางพื้นที่เอิ่นเฮ็ดกอหลังเขียว อ้าวพี่น้องตัวนี้เฮ็ดผึ่งเขากับเฮ็ดหลังเขียวอยู่น้ำกัน อ้าวบ่น่าเชื่อพี่น้อง สามธันวาคม ยังมีเฮ็ดให้เก็บอยู่ ตัวนี้จุ่มเฮ็ดหลังเขียวงามๆพี่น้อง
บ่น่าเชื่อเลยเนาะ
หมานหมานหมาน
สี่ดอกหนึ่ง
มาเลาะเบิ่งเล่นๆพี่น้องฟุกอีหลียังมีเห็ดให้เก็บอยู่ อีกสองดอกมันเถาบ่
อืมเขา
โอ้เถาเปื่อยแล้วเนาะเหี่ยวบ่ล่ะ
เสียดายโอ้ยนี่ได้จุ่มหนึ่งอ้าว
จุ่มก็มีใส่ล่ะ
พี่
นั่น
ตายายเกดดีเถอะเด้กับเห็ดนี่
ยังมีจูมอยู่
ต้องรอติดคำเลยเนาะ
นี่เลาะมองซุ่มๆรอค่ำ นี่ผึ่งขาลายดอกงามๆพี่น้องยังเหลืออยู่
โอ้
ว่ามันที่เศร้าออกไปแล้วผึ่งขาลายยังมีอยู่พี่น้อง
ออกลงฤดู
เห็ดหลงฤดู อยากออกข้าเฮ็ดก็ได้ อ้าวเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวพี่น้องจุ่มมุมงามพี่จุ่มหนึ่ง โอ้หลายอยู่ดอกพี่น้องพ่อได้อยู่พ่อได้อยู่
โอ้สิ
เนี่ยจุ่มขึ้นไหมไหม อ๋อพี่น้องอย่าเกตเก็บเป็นเก็บเลยบาดนี้พอห่มเห็ดขาวดิน หรือว่าเห็ดหนาขาวอีล่ะพี่น้องยังพ่อได้อยู่พี่น้องยังพ่อได้อยู่
มันหนาเสือเนาะ
นาเชื่อว่าสามธันวาคมแหละ ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่พี่น้องพุ่น แต่ส่วนมากที่เป็นเห็ดขาวดินเด้อพี่น้อง แกงหวานหวานเห็ดหนานี่ เป็นขาวๆอยู่พี่น้อง ใครอยากเห็ดขาวขาวดินก็มาหาเก็บเอาเด้อพี่น้องพอได้เก็บอยู่ เห็ดหลงดูดู แต่ก็ต้องหูห่มมันนำละล่ะถ้าบูห่มมันก็บ่ได้ พี่มีแต่จูมงามๆได้บ่จูมนี่
ได้
พี่ดอกหนึ่งไต่กอหญ้าพี่ ลีดีแท้ๆ บานหนึ่ง
โพดเนาะเฮ็ด พี่
ยังออกเสยอยู่
อืม
อีกจูมหนึ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเปื่อยบ่ยังดีบ่
บ่บ่ดียุ่นกันในส่งนี่
พอดีแกง
โอ้ยฝุ่นเนาะมีแต่เห็ด
เออเลาะไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยอยู่พี่น้องมีแต่เห็ด หลักๆก็เห็ดขาวนี่ล่ะพี่น้องเห็ดขาวดิน เอ้าลีอยู่ในอุ้มใหม่พี่น้องสองสามดอก
ยังมีจูมเสยอยู่
เก็บหอดปีใหม่บ่จักเห็ดปีนี้พี่น้องเลย พี่ดอกหนึ่ง ย่างงาม ผึ่งขาลายพี่น้องยังหลงเหลืออีกอยู่
โอ้
หาดีๆก็สิมีทุกเห็ดอยู่พี่น้องอย่างละเล็กละหน่อยแต่ลักๆหลายๆเนี่ยก็คือเห็ดขาวดินพี่น้อง เอ้าพี่น้องพอเห็ดหลังเขียวบานี่ ลงมาหมองเคยเก็บหมองเคยได้หน้าฝนสิออกหลายๆพี่น้องแถวนี้
โอ้หนาฝนหลายเลยนะนี่
เห็ดกอหลังเขียวบางพื้นที่บ่เดิน ส่งไปตามหมานอยู่พี่น้อง
งามดีเนาะ
หลังจากได้เห็ดขาวดินก็มาพอเห็ดหลังเขียวบานี่ อ้าวลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเห็ดอันไหนสิหลายกว่ากันระวังเห็ดหลังเขียวกับเห็ดขาวดิน
มันได้โกน
โอ้ออกมาในหูพี่น้องเอ้ย
มันอยากออกอะ
ในโกนเงาใหม่อยากออกคัก
เอ้ย
โอ้ขายางงามเลย
แตกเลย
อ๋อ แต่ก็ยังแกงได้อยู่ สองดอกพี่น้องเห็ดหลังเขียว บานเต็มที
อืม
ดอกแตกแต่ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้องเห็ดนานี่
โอ้ใส่ได้เลยเนาะ
มันสิบ่มุนเลี้ยวคือเห็ดนาฝนบ่โดนฝน แกงหวานหวานพี่น้องเอ้ยเห็ดนานี่ แน่ ยังเหลือจูมอีกอยู่เกือบนี้
บ่เห็นใบตองมันตูนขึ้นนะ
จูมงามพี่น้อง
เลยสงสัยมัน
โอ้พิตามานอยู่ดอก นึงพี่น้องเห็ดลังเขียว ผมนี่ผมเห็ดลังเขียวเนาะ
เออล้างเขียวเฮ็ดผลเขาค่ำไหมนี่
เอ้าพี่น้องผึ่งเลือดหรือว่าผึ่งขาลายยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง ดอกแหล่ดอกดำเบิดโดนแดด
แข็งดีอยู่
แต่ก็ยังดีอยู่ ผึ่งเขาพี่น้อง ดอกหนึ่ง เอ้าผึ่งเขาวันนี้พี่น้องผึ่งผึ่งเขาค่ำ
เสือมึงเนี่ย
โอ้ย มันหนาเสือยังออกคือเก่า
ปกเสือไปก่อน
เสือก็ยังมีอยู่
อืม
พี่พี่น้องแมนเบิดพี่ เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ยแม่งมีตอมเพิ่นเนาะ
ดอกนี้น้อย
โอ้ยพุ่นมึงแน่พุ่น
น่ะ อุ้ย
โอ้สองดอกอยู่หัน
เอาดอก เออเอาดอกนี้ก่อน
โอ้ยหมานแล้วหมานแล้ว
ผึ่งเขาค่ำพี่น้อง
บัดนี้จูมเฮ็ดหลังเขียว
เอ้เห็ดลังเขียวก็มีจูมมานี่ โอ้นี่นี่มันนะพี่น้อง
อุ้ยเบิ่งเดียวเนาะ
นะถอยเอา ดอกน้อยๆก่อน อืมพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อสีมันกลมกลืน
เป็นตะเงิดเนาะ
เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็น บ่น่าเสือปันหัวเดือนหกบาท
เฮ้ย
เป็นเห็ดผึ่งเขาค่ำพี่น้อง จูมดำๆเบิ่งบ่ดีก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยปุ่น
ใช่อยู่บ่เหยียบ
เกือบเหยียบ ดอกไงมันเห็นอยู่ แกงแซ่บเด้อพี่น้องเห็ดผึ่งเขาค่ำ
โอ้บ่น่าเชื่อเนาะท่านว่า
สามธันวา
พี่อีกโอ้ยพี่เพิ่งแน่
แน่
โอ้
เหยียบเลยคอยไป
เห็นอยู่ เด้ยพี่น้องเลยแต่บ่เห็นสีขาวบ่เห็นเลยเด้นี่
มันแตกขอบมันแตกมันเลย
เออ
สีขาวนี่ดอกนึง
โอ้ยหมู่หนึ่ง
เอาเป็นตะมันอยู่พี่น้อง
เบิ่งตาหนึ่ง
ปันหัวเดือนหกบาทนี่ นั่นได้แกงแล้วเด้อพี่น้องทั้งผึ่งเขาค่ำ เห็ดกอหลังเขียว เห็ดขาวดินพี่น้อง แกงใหญ่ๆแล้วพี่น้องแกงใหญ่ๆแล้ว บ่น่าเชื่อพี่น้องว่าสิมีเห็ด พวกเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดเผิงพอมัน วันที่สามเลยพี่น้องสามธันวาคมแหละพี่ดอกหนึงเว้ย เกือบเหยียบคือกันนี่นี่
ใช่ล่ะ
ซองใต้พี่น้องเบิ่งไปมาพอเฮ็ดอีกนี่
โอ้ย ใคร
มันดอกดำเบิ่งบ่ดีบ่เห็น
ใครอยู่ยายเกดบ่ถอยหลังมาเนาะ
อืม อ๋อหลุดไปเรื่อยๆพี่น้อง ต้องไปตะหมานอยู่บัดนี้ออกรอค่ำเด้อพี่น้อง ออกรอค่ำเลาะหมองซุ่มๆนี่ละ จ้องไปจ้องมาพอเอาพอเอาพี่น้องบานี่
ห้อยตีนไปเนาะ
มันสีมันดำเบิ่งบ่ดีบ่เห็น
เฮ้ย
บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นผึ่งตองเด้อพี่น้องนี่ บ้านผมเอิ้นเฮ็ดผึ่งเขาค่ำ ทางสีเกตเอิ้นผึ่งตอง
โอ้ยเบื้องเดียวเนาะ
ดอกนึงพี่น้อง ผึ่งเขาค่ำ
ต้องเร่งยางขัก
จ่องดีๆ ใบตองมันเริ่มหล่น มันหอดฤดูหนาวแล้วใบตองหล่นหลายหาดีๆจังสิเห็น น้องพี่น้องผึ่งเขา ผึ่งเขาค่ำผึ่งตองนี่ละพี่น้อง ผมเดียวๆพอเอาพอเอาอยู่ อ้าวเห็นหลังเขียวพี่น้อง ยังพอได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่ามานี่ หาเก็บเห็ดดอกเห็ดดินตามป่าธรรมชาติที่เคยเก็บล่ะพี่น้อง ทดลองมาหลุนมารอเบิ่งกับยายเกด กับฟุกอยู่พี่น้องพ่อเรื่อยอยู่พวกเห็ดข้าวดิน เห็ดหลังเขียวแล้วก็เห็ดเผึ่งเขาค่ำหรือว่าเห็ดเผึ่งตองพี่น้อง มาหลุนน้ำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่าพอกันวันที่สาม ธันวาคมพี่น้องปีหกสาม เห็ดหลังเขียว
โอ้ หลีเนาะ
ออกหก มันซุ่มออกน้ำหมองซุ่มๆพี่ดอกนึง โอ้เห็ดข้าวดินเหยียบเพื่อ มัวแต่จ่องเห็ดหลังเขียวเหยียบเห็ดข้าวดินคือนี่สองดอก เหยียบบ่ <laughs> เหยียบจนแปรโอ้ยเนาะ สีขาวมันก็บ่เห็น อยู่ใต้ตอง เอ้าพี่น้องพึ่งเขาข้ามอีกดอกหนึ่ง
โอ้ หลังแตกเนาะ
หลังแตกเลย
โอ้ยงามแฮง
โดน โดนหนาว พึ่งเขาข้ามหรือว่าพึ่งตอง พี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่
เออเออเออ
หลังแตกก็เห็นเร็ว
หลังมันแตกเนาะ
อืม
อันเนี้ยนี่เห็นอยู่
เอ้าแต่ได้แกงอยู่ดอกพี่น้องเห็นไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยอยู่ พี่น้องจุ่มเห็ดผึ่งเขาค่ำหรือว่าเห็ดผึ่งตองดอกน้อยๆ อยู่เฮี้ยงกันกับ้เห็ดกอหลังเขียว
เฮ ย
ติดกันเลยจุ่มหน่อยคือกัน พอดีค่ำ
ทางพุ่นมันโจมพุ่น
ตัวนี้สองจูมหน่อยๆพี่น้องสังเกตดีๆถ้าบ่สังเกตดีบ่เห็นดอกดำๆหน่อยๆ
เห็นแมงมันตอมนะ
เป็นเปิงตอง พอดีแกง เห็ดลังเขียวดอกงามๆดอกหนึงพี่น้อง มีสิทธิ์เต็มตาจะเกตอยู่ดอกมันนี่พอเหลืออยู่ ลังเขียวดอกงามๆอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อุ้ยมันแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ขอดีคักบานนี่
ปีทางปีมันบานเอาเลยนี่ โอ้ย โอ้บ่ได้เลย
นี่นี่นี่พี่น้องตัวนี้เห็ดลังเขียวครับเห็ดผึ่งเขา ออก เฮี้ยงกันเลย
แต่อ่อนซ้อนเนาะ
โอ้
เฮ็ดตานี่เอ้ย
เขาทาเขาทา มันแหละพี่น้องมันแหละ ดอกนั้นเถาเนาะนั่น
หนึ่งเขาบ่ได้ดอก
ถ้ามามือสองมือบ่ทนเอาดอกพี่น้องมันสิจูม
นี่แต่มัน
นี่มันดอกเถาถิ่มหลายหลาย เบิ่งพี่น้อง
มึงได้ออกน้ำกันคือเก่า
แน่ ลังเขียวออกคู่อีก
<laughs> เออ ออกคุยอีก
โอ้เอาลังเขียวก่อน ออกเป็นคู่ประจำเลยเนาะ
<laughs> เออ
เอา
พุ่นว่าเฮ็ดนานี่ออกน้ำกันพุ่นว่า
ออกเป็นคู่เป็นคู่เลย ลังเขียวดอกหนึ่งพี่น้องงามๆมันมีคู่ตัวนี้
ออกผู้เดียวเนาะ
ออกเดียว
แสดงว่าพ่อโต
หาหาดีๆก็ได้กระมันอยู่พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งตานั่น
หาเร็ว หาเร็วบ่ค่อยได้ค่อยไป เบิ่งเด้อพี่น้องตาสะออนบ่ โหมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยสะออนเฮ็ดมื้อนี้
โอ้ยผี พออีกแล้ว
สามธันวาคมแหละพี่น้อง ยังมีเฮ็ดให้เก็บอยู่ เฮ็ดผึ่งตองเด้อพี่น้องบ้านผมเอิ้นเฮ็ดผึ่งเขาค่ำแล้วก็เฮ็ดกอหลังเขียวเฮ็ดหลังเขียวไอ้ล่ะพี่น้องหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ อ้อตอนนี้ผึ่งตองหรือว่าผึ่งเขาค่ำ เฮ็ดหนาหนาวพี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อว่าสิมีให้เก็บ
เฮ้ยอีก
ดอกหนึง เห็ดหลังเขียวพี่น้องดอกเต็ม้ที่แต่ว่ายังงามอยู่
โอ ย ถือใจยายเกดคักมันนี่
โอ้ย ออกเลาะค่ำพี่น้องออกเลาะหมองซุ่มๆมัน ดอกหนึงพี่น้องเผึ่งเขาค่ำหรือว่าเผึ่งเขาเผึ่งตอง มารอค่ำนี่มันแต่เห็ดหลังเขียวกับเห็ดผึ่งเขาค่ำพี่น้อง โอ้ผึ่งขาไล่พี่น้องยังมีอยู่
โอ้ยมัน
ดอกงามๆเลย
มันเฒ่าทิมหลายเนาะ
เถาถิ่มก็หลายหลายพุ่น
โอ้ย
ดำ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 คือห้อยเปื่อยถิ่ม เอามันสารพัดเห็ดอยู่พี่น้อง พี่ เอาบ่ดอกนี่
โอ้ยมันเฒ่าจะเอาเถอะ
เถาแห้งได้ล่ะ
เฒ่ามันผู้เก็บประโลดเลย
<laughs> หาหาดอกงามๆมัน พี่น้อง
หลีพะโลเว้ย
ยายเกดบ่เห็นโอ้ย ปูนยางงามเลย ผึ่งขาไล่พี่น้อง ออกน้ำกัน ออกน้ำกันกับผึ่งตองกับเห็ดลังเขียว อ๋อดอกนี่ออกแพ็คคูเลยพี่น้องผึ่งขาไล่อีกแล้ว
<laughs> โหดเนาะ
เอาไปมามันเอามาเอาเลยเด้อบานนี่ เห็ดหลังเขียวพี่น้อง
โหดเนาะเฮ็ดแหม่
โอ้เห็ดขนาดเห็ด
ว่าสิบ่ได้เฮ็ดเด้มื้อนี้
มามาเสียงเสียงกับมันอยู่พี่น้อง เห็ดหลังเขียว
ออกเวิ้งเดียวเนาะ
อืมเบื้องเดียวเดียวโฮมเดียวเดียวนี่ละพี่น้องเนื้อที่เดียวเดียวนี่ละเลาะพอทั้งเห็ดผึ่งเลือดผึ่งข้าไล่ ผึ่งตองหรือว่าผึ่งเขาค่ำพี่น้องเห็ดหลังเขียว ต่อไปละมาก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องส่งมันอยู่ดอกมันนี่ ผึ่งข้าไล่พี่น้องโอ้ย หมอหนาเสือนอว่าสิมาพอกัน เบิดฤดูก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ดนี่ ที่เทาทิมพี่น้องเอ้ยตาเสียดาย ที่เทาทิมบ่เอาปล่อยเป็นเสือปีหนา
โอ้ปีนะ
นี่ดอกหนึ่ง
ออกคือเก่า
เอาดอกงามๆน้ำยาเกตปุ่น ปุ่น
โอ
ยางงาม
้ย เฮ็ด
หมานพี่น้องหมานมื้อนี้ ดอกหนึ่งพี่น้องผึ่งขาลาย ออกจากผึ่งตองก็เป็นผึ่งขาลายบาดนี้หมานที่ละเฮ็ดที่ละเฮ็ดเลย อ๋อพี่น้องจูมเฮ็ดหน้าเขียวเฮ็ดหลังเขียวงามๆ
หมูดุดขนาดเนาะ
อืม เลาะไปก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องพ่อเรื่อยเก็บเรื่อยอยู่ถือประมาณอยู่พี่น้องมื้อนี้ ผึ่งเขาค่ำหรือว่าผึ่งตองจูมงามๆพี่น้อง
โอ้ยงามเนาะ งามแฮะ
สีดำขนาดน้อ
อืม
อ๋อผึ่งขาลายงามๆดอกหนึงพี่น้อง โอ้ยมันคักมื้อนี้มันหลายเห็ดเลยพี่น้องเลย ตาเสียดายมันเถาทิม พี่ดอกเถาทิม บ่ได้มาบางหันลุยเห็ดบดอยู่พี่น้องลุยเห็ดบดเห็ดคอนอยู่คิดว่าเพิ่นสีเศร้าออกแล้ว เถาทิมเต็มอยู่พี่ เอาพี่น้องบานี่ผึ่งขาลายเป็นหมู่เลยบานี่
ออกก็ออกโพดออ้กโพดเนาะ
โอ ยเนาะ
เฮ้ย
ปลายฤดูหน้าหนาวแล้วบ่น่าเสือได้ว่าสิพอปานนี้โอ้น้อยๆก็มีพี่น้องนะหมานหมานหมานพี่น้อง
จีก็มี มาพอยุ่มหนึ่ง
ตายายเกตบ่อยู่เต็มแท้มื้อนี้
เต็ม เต็มไปเต็มเลย
พอทั้งเฮ็ด หลังเขียวเฮ็ดผึ่งคาลายแล้วก็เฮ็ดผึ่งตองพี่น้อง หลักๆต้นคลิปเป็นเฮ็ด หน้าขาวเฮ็ดขาวดิน ไปมาพอแต่เฮ็ดดีๆบัดนี้พี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง ผึ่งคาลายบัดนี้
โอ้ย
แน่เหยียบโอ้ย ดอกน้อยๆแหม่ โอ้ยคือออกคักแต่พี่น้องดอกแตกเลยพุ่น มันโดนแดดปานนั้นก็ยังออกอยู่
โอ้ยเห็ด
โอ้ยสะอ่อนมีแต่ดอกงาม เอากล่องยาวเลยเด้อพี่น้อง พูด ดอกพอดีแกง
บ่น่าเชื่อได้ว่าสิออกคักปานนี้
อ่าถอยมาพี่บาทนี่พี่ดอกนึง ถอยกล่องยาวๆ สามธันวาคมพี่น้องเอ้ยยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ ฝนก็บ่มีเลยพี่น้องแต่มันอาศัยความชื้นจากดิน มันก็เลยเกิด มันอยู่พี่น้องมันอยู่อ้าวหลังเขียวจุ่มงามๆพี่น้อง โอ้ยมันคักยายเกตมันนี่พี่น้องเอ้ย
ถือใจคักแล้วมัน
สะออนน้ำเห็ดปลายฤดู ตัวนี้เห็ดผึ่งขาวค่ำหรือว่าเห็ดผึ่งตองพี่น้อง
สังเกตง่ายเด้มันมันสิมีแมงตอมเห็นบ่
อืม บางคนเขาเอิ่นเห็ดผึ่งแมงมีตัวละ
เออ
ผึ่งขาลายพี่น้องบานี่ ขาลายงามๆโอ้ยสะออนเห็ดพี่น้องเอ้ยมนาเสือเลย
โอ้ ย สี่ดอกหนึง
พากันมาเล่นๆกับยายเกด บ่คิดว่าสิมานปานนี้พี่น้องพ่อเอาพ่อเอาบาดนี้ บ่อยู่พี่น้องตายายเกด เต็มแท้พูน เอารุ่นอีกสักพักพี่น้อง เอาพี่น้องสมควรแก่เวลาเลยพี่น้องบาดนี้คนส่องป่าผ้าผีผ้าน้องเลาะป่าเลาะดงจนทั่วล่ะ ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้มันเป็นเห็ดปลายฤดู กับบ่น่าเชื่อคือกันว่าว่าสิพอเห็ดหลายปานนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาหอดถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ สมควรแก่เวลาแหละ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งเฮ็ดที่ใดเด้อพี่น้อง เฮ็ดที่ใดมื้อนี้มานอยู่พี่น้องมานอีหลีพุ่นล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มตายายเกต เห็ดหลังเขียวพี่น้องหลักๆก็เป็นเห็ดหลังเขียวเห็ดผึ่งเขาค่ำหรือว่าผึ่งตองล่ะพี่น้องแล้วก็ผึ่งข้าไล่ผึ่งเลือด เห็ดขาวดินนิดหน่อย ที่แรกว่าสิมาเก็บเห็ดขาวดินพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมาหอดผัดฟุก เจอเห็ดพวกนี้สารพัดเห็ดเลยพี่น้อง อย่างหมานเต็มตา สุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้วันที่สามธันวาคมปีหกสามก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่พี่น้องยังพอได้อยู่ แต่ก็ต้องหูห่มหูหมองมันเด้อพี่น้องมันบ่ออกไปทั่วมันสิออกตามหมองซุ่มๆเลาะค่ำเลาะห้องอะล่ะพี่น้องหมองซุ่มๆหมองต่ำๆ ถ้าหมองสูงๆก็เบิดไปแหละพี่น้องมันแห้ง เอาพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าในเด้อพี่น้อง ติดตามคนส่องป่าไอ้ยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องเกี่ยวกับการล่าเห็ดเก็บเห็ดนี่ละ เห็ดหลงฤดูก็มีพี่น้อง กันตามคนส่องป่า มีทีเด็ดให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง เอาคนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีละพี่น้องลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อน พอกันมือไม่คลิปต่อไปพุ่นละพี่น้อง คลิปนี้ไว้สำนีสักก่อน สวัสดีครับ